แมลงปอ ใช่แมลงปอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมามาเฟอร์ก็พาน้องๆทั้งสองคนกับครอบครัวนะคะ มาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองค่ะ recommend เลยขอให้แนะนำเลยว่าให้มานั่งเครื่องแบบนี้นะคะ นั่งได้ 7 คนสูงสุดในราคา 600 บาทต่อ 1 รอบค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ใส่รองเท้าบูทกันแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ เราสามารถลงมาเดินกันตรงกอหญ้าตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าคนขับเรือเนี่ยเขาจะจอดมาให้พวกเราเนี่ยสามารถลงสำรวจเดินได้ว่า ตรงนี้เนี่ยคือหญ้าที่มันลอยอยู่บนน้ำนะคะ แต่ว่าเขาสามารถรับน้ำหนักคนได้ แม้ว่าจะแบบว่าหนักเกือบ100 โลหรือ100 กว่าโลเนี่ยหญ้ามันมีความ เขาเรียกอะไรมันมี support มากพอที่มันอยู่บนผิวน้ำที่จะไม่ให้เราหล่นลงไปนะคะ ก็สามารถเดินสำรวจได้นะคะ นี่เป็นต้นนะคะ มันน่าสนใจมากเลยทุกคน ดูทัศนียภาพนะคะว่าสวยแค่ไหน ก็จะมีคนขับอยู่ด้านหลังนะคะ สวยจริงๆค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ เมืองไทยสวยไม่แพ้ต่างแดนเลย ไปค่ะ
ดีนะที่เราถ่ายรูป
ค่ะลูก
ไอ้แป้ง มือเป็นแป้งเลยมาหมาดูมือเป็น
ได้กลิ่นหอมไหมลูก อ๋อ หอมดอกบัวเห็นไหม
ทำไมจะแบบ